สวัสดีครับ ผมเตอร์นะครับ ใน part นี้นะครับผมจะมาสอนพวกคุณถ่ายภาพ portrait ตอนกลางคืนกันครับ และวันนี้นะครับเราไม่ได้มาคนเดียวนะครับ เรามีผู้ช่วย พี่แซคทีนครับ จะมาช่วยเราถือไฟในวันนี้ครับ และนางแบบของเรา คุณบิวตี้ครับ และสิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับสำหรับการถ่ายในวันนี้ก็คือกล้องของเรานั่นเอง ก็คือกล้อง Canon R นะครับ คู่กับเลนส์ Sigma 35 f 1.4 นะครับ เหตุผลที่เราใช้ค่า f ที่กว้างเนี่ยเพื่อที่กล้องของเราเนี่ยจะเก็บแสงได้ดียิ่งขึ้น แล้วก็ให้ภาพที่หน้าชัดหลังละลายครับ เป็นยังไงวันนี้เราไปดูกันครับ เอาละครับ เราจะมาเริ่มกันที่การตั้งค่า f ก่อนกันเลยนะครับ f เนี่ยเราจะตั้งให้ต่ำที่สุดเท่าที่เลนส์ของเราจะทำได้นะครับ อย่างกรณีนี้นะครับ เลนส์ของผมได้ที่ f 1.4 นะครับ ผมจะตั้งให้เป็น f 1.4 ต่อมาในเรื่องของ speed นะครับ เราไม่ควรตั้งให้ speed ต่ำกว่า 50 นะครับ เพราะว่ามันจะเกิดภาพสั่นไหวได้ มือเราไม่ได้นิ่งพอขนาดนั้นนะครับ กรณีนี้นะครับผมก็ปรับตามสภาพนะครับ ประมาณ 60 ต่อมาครับ ISO นะครับ ISO ผมจะไม่ให้มันเยอะจนเกินไป เพราะมันจะเกิด noise ในภาพนะครับ ตอนนี้เดี๋ยวเราลองมาถ่ายกันดูก่อนนะครับ ตามสภาพ speed ที่ 60 f 1.4 แล้วก็ ISO 3002 ครับ แบบไม่มีไฟ การที่เรามีไฟต่อเนื่อง หรือไฟเข้ามาช่วยในการตบหน้าแบบเนี่ย จะทำให้ภาพของเราเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ พี่แจ้งมาลองดู พอแสงเข้ามาช่วยในการตบหน้ามากขึ้นนะครับ เราก็จะสามารถลดในเรื่องของ ISO ลงได้นะครับ แล้วก็เพิ่ม speed ขึ้นมานิดนึง สังเกตเห็นได้นะครับว่าภาพเนี่ยสองภาพแตกต่างกันอย่างชัดเจนนะครับ แล้วเราลองถ่ายตรงนี้แล้วก็ไปหาเดินถ่ายเล่นอีกสักมุมสองมุมดูนะครับครับต่อจากเมื่อกี้นะครับ เราก็เดินมาหน่อยหนึ่งพี่แซคเขาชี้เป้าให้เรา ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเหมือนไฟเส้นนะครับ ไฟเส้นๆไฟดวงๆเล็กๆเดี๋ยวเราจะลองถ่าย2กรณีนะครับ กรณีที่ ไม่มีไฟแล้วก็กรณีที่มีไฟนะครับ ว่าแตกต่างกันยังไง เดี๋ยวเราลองดูเดี๋ยวแถบไฟหันหน้ามานิดนึงโอเค ขยับมาด้านหน้าหน่อย โอเค ภาพที่เห็นนะครับ กรณีที่ไม่มีไฟเนี่ย พอเราปรับ speed shutter ที่มันต่ำเนี่ยบางทีภาพมันอาจจะไม่ได้คมชัดมาก หรือว่ามันทำให้แบบของเราเนี่ยเหมือนกลืนหายไป การที่เรามีไฟมาช่วยเสริมเนี่ยมันก็จะทำให้แบบของเราเด่นมากยิ่งขึ้น แล้วก็ไม่จำเป็นต้องใช้ speed ที่ต่ำจนเกินไปครับเดี๋ยวลองดูพี่แจ็คเติมไฟให้หน่อย โอเค สังเกตเห็นกันว่าภาพที่ไม่มีไฟแล้วก็ภาพที่มีไฟเนี่ยแตกต่างกันอย่างชัดเจน อย่างในกรณีนี้นะครับอาจจะมีไฟธรรมชาติก็จริงนะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่เพียงพอเราก็ใช้อุปกรณ์เสริมขึ้นมาครับ แฟลชหัวกล้องนะครับใช้ในกรณีที่แสงเราเนี่ยอาจจะไม่พอแล้วเราต้องการให้แบบเนี่ยเด่นขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราลองมาใช้ดูนะครับว่าแฟลชเนี่ยมันจะช่วยเสริมได้ดีแค่ไหนนะครับในการถ่ายภาพ ภาพที่ได้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจะสังเกตเห็นได้ว่าด้านหลังเนี่ยเราจะมองแทบไม่เห็นอะไรเลยแต่ว่าด้านหน้าแบบเราเนี่ยจะชัดและสวยมากเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับเทคนิคการถ่ายภาพกลางคืนไม่ยากอย่างที่คิดใช่ไหมครับลองนำไปปรับใช้กันดูนะครับสำหรับวันนี้พวกผม3คนก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน part ต่อไปสวัสดีครับ